อีกหนึ่งเหตุการณ์โลกที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือการประชุมสุดยอดระดับผู้นำของสหรัฐและจีน ประธานาธิบดีโจไบเดนและประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน สองผู้นำชาติยักษ์ใหญ่เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาในนครซานฟรานซิสโกเพื่อเจรจาแก้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างกัน ท่ามกลางการจับตาของทั่วโลก
ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าการพบปะหารือแบบทวิภาคีทั้งในรูปแบบของการประชุมแบบเต็มองค์คณะและแบบตัวต่อตัวที่รวมทั้งการเดินเล่นพร้อมกับพูดคุยกันระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนอกรอบการประชุมสุดยอดผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกที่สหรัฐเป็นเจ้าภาพที่นครซานฟรานซิสโกรัฐแคลิฟอร์เนียเมื่อช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนได้ทำให้อุณหภูมิการเมืองโลกเย็นลงอย่างเห็นได้ชัด แต่ก่อนหน้าจะจบกันแบบ happy ending ความสัมพันธ์ของสหรัฐและจีนอยู่ในสภาวะลุ่มลุ่มดอนดอนมาตลอดจากปัญหาขัดแย้งต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าการขายด้านภูมิรัฐศาสตร์การแข่งขันขยายอิทธิพลในมหาสมุทรแปซิฟิกและปัญหาช่องแคบไต้หวัน เชื่อว่าได้พูดคุยกันในหลายเรื่องที่สร้างสรรค์เป็นประโยชน์และสร้างความก้าวหน้าที่สำคัญขึ้นมาได้ประธานาธิบดีไบเดนผู้นำสหรัฐกล่าวหลังการประชุมกับผู้นำจีน ส่วนประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่เคยกล่าวยอมรับว่าความสัมพันธ์ของสหรัฐและจีนไม่เคยเป็นไปอย่างราบเรียบกล่าวหลังการประชุมสุดยอดกับผู้นำสหรัฐว่าประตูการพูดคุยระหว่างสองมหาอำนาจโลกไม่สามารถปิดกั้นได้อีกแล้ว แต่หากจะถามว่าการพบหารือกันของผู้นำสหรัฐและจีนนี้เกิดดอกผลอะไรบ้างคำตอบแบบภาษาการทูตคือสมประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายอย่างน้อยได้พูดคุยเคลียร์ใจกันในวงเจรจาระดับผู้นำถือว่าสำเร็จตามเป้าหมายทางการทูตและถ้าจะเจาะลึกลงไปเป็นข้อๆว่าการประชุมซัมมิตผู้นำจีนสหรัฐได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันบ้างก็น่าจะพอสรุปได้ดังนี้ เริ่มจากร่วมมือแก้ปัญหาโลกร้อนสหรัฐและจีนซึ่งเป็นประเทศผู้ปล่อยก๊าซก่อปัญหาโลกร้อนรายใหญ่ที่สุดในโลกตกลงเพิ่มมาตรการแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศหรือภาวะโลกร้อนสัญญาร่วมมือชะลอการปล่อยก๊าซมีเทนและร่วมกันสนับสนุนความพยายามของโลกเพื่อเพิ่มการใช้พลังงานหมุนเวียนเป็นสามเท่าภายในปี สองพันสามสิบ หรือในอีกเจ็ดปีข้างหน้า นักวิเคราะห์บางคนมองว่าเป็นความก้าวหน้าเล็กๆแต่เป็นก้าวสำคัญในเรื่องปัญหาโลกร้อนแต่บางคนเรียกข้อตกลงมีเทนระหว่างสองผู้นำนี้ว่าเป็นความก้าวหน้าครั้งใหญ่เพราะจีนเป็นประเทศผู้ปล่อยก๊าซมีเทนรายใหญ่ที่สุดของโลกการมีมาตรการจริงจังเพื่อควบคุมมีเทนนับเป็นเรื่องสำคัญเพื่อชะลอปัญหาโลกร้อนในอนาคตอันใกล้ ประการต่อมาเฟนทานิล ยาระงับปวดประเภทเดียวกับยากลุ่มโอปิออยด์ซึ่งเป็นยาฝิ่นสังเคราะห์ฤทธิ์แรงกว่ามอร์ฟีน ที่แต่ละปีมีชาวอเมริกันได้รับผลกระทบจากการใช้ยาเฟนทานิลเกินขนาดจนเสียชีวิตจำนวนมาก เฉพาะปีที่แล้วมีผู้เสียชีวิตจากการใช้เฟนทานิลเกินขนาดในสหรัฐราว เจ็ดหมื่นห้าพัน คน สหรัฐและจีนจะร่วมมือกันต่อสู้ปราบปรามการลักลอบค้ายาเฟนทานิลโดยจีนพร้อมร่วมมือปราบปรามบริษัทด้านเคมีเพื่อสกัดการไหลบ่าของเฟนทานิลผิดกฎหมายเข้าสหรัฐ มาถึงประเด็นสำคัญคือการฟื้นช่องทางสื่อสารด้านการทหาร จีนและสหรัฐตกลงกลับมาฟื้นช่องทางสื่อสารทางการทหารรอบใหม่ หลังจากจีนได้ปิดประตูตัดช่องทางสื่อสารระหว่างกองทัพของทั้งสองประเทศเมื่อปีที่แล้ว เพื่อตอบโต้กรณีนางแนนซีเพโลซี อดีตประธานสภาผู้แทนเดินทางเยือนไต้หวันความสัมพันธ์สหรัฐจีนยิ่งทรุดหนักหลังเหตุการณ์บอลลูนต้องสงสัยเป็นเครื่องมือจารกรรมของจีนลอยเหนือน่านฟ้าสหรัฐเมื่อช่วงต้นปีนี้ ก่อนถูกสหรัฐยิงตกในมหาสมุทรแอตแลนติก ฝ่ายจีนปฏิเสธภารกิจจารกรรมเป็นเพียงบอลลูนตรวจสอบสภาพอากาศไม่ได้จงใจรุกล้ำน่านฟ้าของสหรัฐ ก่อนที่สหรัฐจะเปิดผลสอบสวนว่าไม่ใช่บอลลูนจารกรรม ส่วนอีกเรื่องที่ละเอียดอ่อน ผู้นำสหรัฐและจีนได้หารือเกี่ยวกับปัญหาตึงเครียดในช่องแคบไต้หวัน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนได้กล่าวกับประธานาธิบดีไบเดนว่า สหรัฐควรหยุดให้การสนับสนุนด้านอาวุธกับไต้หวัน ส่วนการรวมเอาไต้หวันเข้าเป็นหนึ่งเดียวกับจีนเป็นเรื่องที่ไม่สามารถหยุดได้ ส่วนไบเดนมองว่าสหรัฐยึดนโยบายจีนเดียวไม่ได้สนับสนุนการแยกเป็นรัฐอิสระหรือแยกเอกราชของไต้หวันขณะเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนหนึ่งของสหรัฐเผยด้วยว่านโยบายเรื่องไต้หวันของสหรัฐจะไม่เปลี่ยนแปลงจากที่เป็นอยู่ และถึงจะปรากฏภาพการพบปะพูดคุยเป็นสัญญาณบวกของผู้นำสองประเทศมหาอำนาจโลก แต่ไบเดนยังหลุดปากเรียกผู้นำจีนว่าเป็นเผด็จการเป็นครั้งที่สองในรอบปีนี้ ระหว่างแถลงข่าวหลังพบปะกับผู้นำจีนทำเอาคนที่พยายามเดินสายเชื่อมสัมพันธ์กันอยู่หลายรอบกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ อย่างแอนโทนี บลิงเคน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐถึงกับส่ายหน้าเหนื่อย แต่ไบเดนได้ขยายความเพิ่มเติมว่าที่เรียกผู้นำจีนอย่างนั้น เพราะพูดตามเนื้อผ้า จีนมีระบอบการปกครองที่แตกต่างจากสหรัฐชัดเจน ปิดท้ายด้วยการทูตแพนด้า ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนได้พูดเปิดทางไว้ว่าจะเพิ่มจำนวนแพนด้าที่จะส่งให้สวนสัตว์ในสหรัฐดูแล เพราะตอนนี้เหลือแพนด้าสี่ตัวสุดท้ายที่อยู่ในสหรัฐจะถูกส่งตัวกลับจีนในช่วงต้นปีหน้า หลังอยู่ครบตามสัญญาข้อตกลงที่ทำร่วมกัน และหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเป็นอื่นจากนี้ ซอฟต์พาวเวอร์ที่จีนส่งไปสหรัฐครั้งแรกในยุคอดีตประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสัน เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง น่าจะได้บ้านใหม่อยู่ชั่วคราวที่สวนสัตว์เมืองซานดิเอโก รัฐแคลิฟอร์เนียนั่นเอง ปิดท้ายปีด้วยอุณหภูมิที่ดีขึ้นระหว่างสองชาติยักษ์ใหญ่ของโลก แต่ปีหน้าจะร้อนขึ้นหรือเย็นลงอย่างไรต้องติดตาม